สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตำแหน่งที่น่าสนใจมากตำแหน่งหนึ่งในหน่วยงานรัฐท้องถิ่นนะครับ ก็คือตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบภายใน เราจะดูกันตั้งแต่ระดับปฏิบัติการไปจนถึง ระดับเชี่ยวชาญเลย โดยอิงจากข้อมูลมาตรฐานกำหนดตำแหน่งของกอบตที่เรามีอยู่นี่แหละครับ
ใช่ค่ะ ตำแหน่งนี้ต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการสร้างความมั่นใจว่าการทำงานของอบตเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้อง โปร่งใส แล้วก็มีประสิทธิภาพจริงๆ
ครับผม แล้วถ้าพูดถึงภาพรวมล่ะครับ หน้าที่หลักๆ ของตำแหน่งนี้คืออะไรกันแน่ครับ จากเอกสารที่ดูมา
หลักๆเลยก็คือการเข้าไปดูเข้าไปตรวจสอบการทำงานในด้านต่างๆ ของหน่วยงานในอบตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน บัญชี การจัดซื้อจัดจ้าง งบประมาณต่างๆ คือดูให้แน่ใจว่าทำตามกฎตามระเบียบ
อ๋อครับ เข้าใจแล้ว คือไม่ได้มีหน้าที่แค่จับผิดอย่างเดียว แต่เป็นการช่วยผู้บริหารดูแลด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนเป็นเครื่องมือช่วยผู้บริหารนะคะ ให้มั่นใจว่าการใช้เงินใช้ทรัพยากรเนี่ยมันคุ้มค่า ตรวจสอบได้แล้วก็เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล คือไม่ใช่แค่ดูว่ามีอะไรผิดพลาดไป แต่ต้องมองไปถึงการประเมินความเสี่ยง แล้วก็อาจจะต้องให้ข้อเสนอแนะเพื่อปรับปรุงด้วยค่ะ
ครับผม ถ้าลงรายละเอียดลึกลงไปอีกหน่อยเหรอครับ หน้าที่หลักๆ ที่ต้องทำในแต่ละวันมีอะไรบ้างครับ
ตัวงานจริงๆ ก็จะครอบคลุมหลายอย่างนะคะ ด้านปฏิบัติการก็เช่น การรวบรวมข้อมูล ตรวจสอบ วิเคราะห์ แล้วก็ทำรายงานเสนอแนะแนวทางปรับปรุง แล้วก็มีด้านวางแผนเช่น การเข้าไปมีส่วนร่วมวางแผนการตรวจสอบประจำปีว่า ปีนี้จะเน้นเรื่องอะไร มีเป้าหมายยังไง
ต้องประสานงานเยอะไหมครับ
แน่นอนค่ะ ต้องมีการประสานงานกับหน่วยงานอื่น ๆ ทั้งภายนอก แล้วก็มีด้านบริการด้วยนะคะ คือให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับหน่วยที่เขารับการตรวจนะคะ
โอ้ฟังดูแล้วขอบเขตงานกว้างมาก ต้องรู้หลายเรื่องเลยนะครับเนี่ย
บัญชีระบบ GFMIS ที่เป็นระบบหลักๆ ที่ใช้กันอยู่ การจัดซื้อจัดจ้าง ระเบียบพัสดุ คือต้องรู้รอบด้านจริง ๆ ค่ะ
แล้วทักษะล่ะครับ นอกจากความรู้แล้ว ทักษะอะไรที่จำเป็นมากๆสำหรับตำแหน่งนี้
ทักษะก็สำคัญไม่แพ้ความรู้เลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คงเป็นเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์ ใช้เทคโนโลยีในการทำงาน อันนี้สำคัญมากในปัจจุบัน แล้วก็ทักษะการสื่อสาร การประสานงาน เพราะต้องคุยกับคนเยอะแยะเลยค่ะ ต้องอธิบายเรื่องยากๆ ให้เข้าใจง่าย ๆ ได้
การเขียนรายงานก็น่าจะสำคัญด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ต้องสามารถสรุปผลการตรวจสอบออกมาเป็นรายงานที่ชัดเจน กระชับตรงประเด็น
ครับผม นอกจากความรู้ทักษะแล้ว ยังมีเรื่องสมรรถนะหรือคุณลักษณะส่วนตัวด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ อันนี้ก็สำคัญมาก อย่างเช่น ต้องเป็นคนที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ คือทำงานให้เสร็จให้ได้ตามเป้าหมาย แล้วก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบ อันนี้สำคัญมากสำหรับการตรวจสอบ ความซื่อสัตย์จริยธรรมนี่คือหัวใจหลักเลยค่ะ รวมถึงความสามารถในการทำงานเป็นทีม การคิดวิเคราะห์ การเข้าใจภาพรวมองค์กร แล้วก็แน่นอน ความเชี่ยวชาญในสายงานตัวเองค่ะ
ทั้งหมดที่ว่ามานี่ทำให้เห็นภาพชัดเลยครับว่าทำไมต้องมีคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งด้วย
ค่ะ ประเด็นคุณสมบัตินี่สำคัญมาก อย่างน้อยๆ ก็ต้องจบปริญญาตรีในสาขาที่กอบตกำหนดไว้ เช่น บัญชี พาณิชยศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ หรือบริหารธุรกิจ ที่เน้นไปทางการเงินหรือบัญชีนะคะ แล้วถ้าจะเติบโตขึ้นไปเป็นระดับชำนาญการหรือเชี่ยวชาญ ก็ต้องมีประสบการณ์ทำงานตามเกณฑ์ที่กำหนดด้วยค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่ามีทั้งความรู้และประสบการณ์พอจริง ๆ
สรุปได้ว่านักวิชาการตรวจสอบภายในนี้เป็นตำแหน่งที่มีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะครับ ในการเป็นเหมือนกลไกตรวจสอบถ่วงดุลทำให้การบริหารงานของอบตมีประสิทธิภาพ โปร่งใสตรวจสอบได้
ถูกต้องที่สุดค่ะ ถือเป็นคนที่มีส่วนช่วยสร้างความมั่นใจ ความน่าเชื่อถือให้กับการทำงานของหน่วยงานภาครัฐในระดับท้องถิ่น ซึ่งมันส่งผลดีต่อประชาชนโดยตรงเลยนะคะ
ครับผม ฟังมาทั้งหมดแล้วมีประเด็นไหนที่น่าสนใจที่เราอาจจะเอาไปคิดต่อยอดได้อีกบ้างไหมครับ จากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้
มีประเด็นที่น่าคิดนะคะ คือในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยที่ข้อมูลข่าวสารมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก แล้วก็ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ มีความเสี่ยงรูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา อย่างพวกความเสี่ยงด้านดิจิทัลหรือไซเบอร์อะไรแบบนี้ บทบาทของนักวิชาการตรวจสอบภายในจะยิ่งท้าทายมากขึ้นไปอีก คำถามคือ พวกเขาจะช่วยกลั่นกรองข้อมูล ประเมินความเสี่ยงที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ นี้ได้อย่างไง แล้วจะให้ข้อมูลเชิงลึกที่มันทันการกับผู้บริหารเพื่อใช้ตัดสินใจได้ยังไงบ้าง แล้วก็พวกเขาจำเป็นต้องพัฒนาทักษะด้านไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะ เช่นการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data หรือความเข้าใจในเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้ทำงานได้ทันโลกทันความเปลี่ยนแปลง อันนี้น่าจะเป็นคำถามสำคัญที่น่าจะลองเอาไปคิดต่อกันดูนะคะ